เอา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับต้าแมคโครสเมืองแล้วนะครับ ฝั่งนั้นเสร็จเรียบร้อยครับผมกับพี่เดียวมาแล้วเสร็จแล้วมาดูพี่กิตทีนี้ครับข้ามคลองกันพี่ท่านผู้ชม นะครับห่างหายไปนานแล้ว
ก็ยังรั่วอยู่
รั่วแรงพี่น้ำขนาดน้ำไม่มานะน้ำยังมาเขามาดูแล้วรั่วหมดเลยเดี๋ยวเอาให้ดู โอ้ยรั่วเหมือนเดิมไม่อยู่แบบนี้
เลยน้ำไม่ทันหมดมั้ง
ครับ ตามจริงมันต้องให้น้ำแห้งก่อนนะพี่เดียวเนาะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านเนาะพบกับต้าไมโครสเมืองอีกแล้วครับ excavator นะครับผมพาท่านผู้ชมข้ามถิ่นนะครับวันนี้ มาดูพี่กิตนะครับโอ้สวยเลยครับฝั่งนี้ก็ดีอ้าวขังปลาไว้เหมือนกันแล้วทางนี้ก็ดีขังไว้อีกแล้วเนี่ย โอ้ ข้ามมาอยู่ฟาร์มไหนเนี่ยท่านผู้ชม ป๊อดเพิ่งเคยเจอครับท่านผู้ชม มาอยู่เจ้ามาร์คทีบูมยาวแล้ววันนี้อาสอ ข้ามฝั่งครับข้ามฝั่ง โอ้ ได้แล้วอ๋อเจอ TikTok แล้ววะเนี่ย โอ้ ท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ เนี่ย พี่เดียว TikTok ไง โดนกัน TikTok เดี๋ยว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้โหเราไม่เลิกครับ โอ้ พาท่านผู้ชมมาตักปลากันนะเนี่ย โอ้ดูท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ นี่ท่านผู้ชม ปลาอะไรท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมปลาอะไรครับ ปลาขี้เก่งโอ้ มาแล้วอยู่กับพี่เดียวพี่กิตครบทีมแล้วท่านผู้ชมทีนี้ทีมงานเราครบกันหมดแล้ว โอ้น้ำปัก เอา เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูแบบสุดๆไปเลยครับวันนี้นะ เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชม จะได้ไหม โอ้ได้แล้วนะ มีเห็นแล้วโอ้ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย ดู
โอ้แรงจังเลยนะ
<laughs> ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห คลิปนี้
โอ้แรงจังเลยว่า
ไม่ได้เราต้องหาคลิปแล้วครับเราต้องหาคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูครับ โอ้ โอ้สวยพี่เดียว ผ่านพี่โอ้โห จับปลาครับจับปลาเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห มนปุ้ยเลยพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย เมากันเป็นแถบเมากันเป็นแถบ อารวาสแล้วครับ อารวาสแล้ว ลูกพี่อารวาสแล้ววะเนี่ยโอ้โห โอ้ ภาพสวยแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ เสร็จไปอีกตัวครับ เนี่ยมาแล้วพี่เดียว นี่คิดเองเนี่ย โอ้ เมา <laughs> นี่แหละนี่แหละ หลักแสนเนี่ย นี่ โอ้ โอ้ พี่เก่งเยอะแท้เนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ เลิกงานครับหลังเลิกงานท่านผู้ชม อะ อะไรพี่
หอมตัวนี้
มาแล้วมาแล้วโตมาแล้ว โอ้ โอ้ใหญ่แท้เนี่ย ปอด
อ้วนกว่า
ฮะใช่
อ้วนกว่า
โอ้ นี่ครับดู เห็นไหม พี่เดียวฝั่งนู้นภาพสวยภาพจะสวยพี่ เออสวยเลยเนี่ย สวยพี่โอเคครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ โอ้ โอ้แต่มันตัวผอมนะพี่เดียวเนาะ ไม่ธรรมดาครับแมคโครคันนี้โอ้โห โอ้พี่พี่ โอ้ มาอีกแล้วท่านผู้ชม ปลาขี้เก่งเยอะมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยบูมยาวๆครับได้เปรียบอย่างนี้แหละท่านผู้ชม โอ้ โอ้โอ้ฝั่งนู้นนะ แล้วไปอยู่ฝั่งนู้นเฉยท่านผู้ชม โอ้ มันอยู่ฝั่งนู้นเนาะ อ้าว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห ตามเลยครับ ตามบุ้งกีไปเลย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนท่านผู้ชม คลิปนี้โอ้โหไม่ธรรมดาอ๋อ ใส่ใหญ่ตัวนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ทุก โอ้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์เนาะกับทีมงานพวกเรานะครับต้าแมคโครเมืองเนาะครับ Excavator นะครับพี่เดียวพี่เกตเนาะทีมงานน้องอองเนาะนี่แหละครับความสนุกสนานในฮาหลังเลิกงานครับ จับปลาครับปลาขี้เก่งเนาะเนี่ยกินปลาน้ำเค็มครับ โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านผู้ชม มาอีกแล้ว หนุกเลยครับจอด104ไว้มาเอา120โอ้โห เกือบเลื่อน เยอะเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ป๊อดไปแล้วไปอยู่ฝั่งโน้นนะพี่เกต โน่นท่านผู้ชม โน่นอยู่ฝั่งโน้นท่านผู้ชมโอ้ โอ้ โอ้ ไปแล้ว3ตัวแต่ลง โอ้จัดท่านผู้ชมเอ้ย คลิปนี้เนี่ยโอ้ปลาหลายครับปลาขี้เก่งพี่น้อง เอาแต่ขี้เก่งครับท่านผู้ชม ระวังนะครับ เจ็บนะครับโดนแล้วเจ็บนะท่านผู้ชม โอ้ นี่ท่านผู้ชม โอ้ ปอด ปวดปลาขี้เก่งท่านผู้ชม เอา ปอดเยอะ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  โอ้ ปอดปลาขี้เก่งเยอะแท้เนี่ย โอ้ สองตัวครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้
หอมนะ
ผอมผอม โอ้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับตามไปกดเสมิงเนาะ Excavator นะครับ งานนี้โอ้บูมยาวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่นะข้อดีของบูมยาวพี่น้องเอ้ย สาวได้สาวเอาโอ้ ผลงานวันนี้ท่านผู้ชม น่าจะพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ยังไม่พอครับท่านผู้ชมยังเอาต่อ มันพร้อมนะ พวกเขาลอกมาแบบนี้เลยเนาะ เพิ่งอ๋อทางร้อยไร่มาแบบนี้เลยเนาะ ป๊อด ตัวใหญ่ท่านเนี่ย เล่นกระจายครับท่านผู้ชม โอ้ ดูมือครับดูมือดูมือ ดูมือดูมือดูมืออาจารย์ โอ้ ปลาก็อยู่ฝั่งโน้นปลาเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่
ตัวใหญ่เลย
นี่
นั่นแน่ ลูก
โอ้ โอ้เก่งโอ้ ออด นี่ท่านผู้ชม ทีมงานพวกเราครับ เนี่ยความสนุกสนานนี่ฮะนะท่านผู้ชมเนาะนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับตามมากดเสมิง Excavator เนาะนะครับกับทีมงานพวกเราเนาะพี่เดียวพี่กิตอาจารย์ทั้งสองครับนะครับเลิกงานยามเย็นก็แบบนี้แล้วครับท่านผู้ชม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ ตามมากดเสมิง Excavator เนาะ ไปแล้วครับไปแล้ว เอาโอเคนะท่านผู้ชมเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเท่านี้แหละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะครับค่ำแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะกดติดตามนะครับต้าแมคโครเสมิง Excavator นะครับผมสวัสดีครับ เก็บปลาก่อนท่านผู้ชม ลาไปด้วยภาพบรรยากาศ ลาไปแล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย